จ้าพ่อพมค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ
จ้าพ่อลาวพัฒนา
ครับ
หลังจากตัวเลขแนวทางเข้าไปในชุด ชุดเต็มเนาะพ่อเนาะ
ครับครับเก็บ
เข้าชุดเต็มค่ะท่านผู้ชมค่ะ เข้าชุดเต็มชุดตัดพลาด อืม ปรับกล่องแป๊บนึง ตัวเลขแนวทางสี่แปดหนึ่ง หกสี่เจ็ดนะคะ เขาอยู่ในชุดเต็ม กับเลขวินเนาะพ่อเนาะเลขวินเขา ทั้งหมดเลย
วิ่งกับเขาวันเนี้ย
เลขเลขวินเขาทั้งหมดเลยเดี๋ยวให้ท่านผู้ชมมึงก่อน เดี๋ยวสิว่าใส่นอก็สิว่า นี่ค่ะท่านผู้ชมขามึงดูนี่ นี่ หนึ่งหก อันนี้ชุดวิน ชุดวินหกเจ็ดสี่ออกหกสี่เจ็ดเนาะค่ะเนาะ เอาเป็นที่ประจักษ์เอาไปต่อเฮาพอ ตัวเลขแนวทางลาวพัฒนาสำหรับมือวันจันทร์ที่ สิบหก กันยายนสองพันห้าร้อย หกสิบเจ็ดเนาะค่ะเนาะ เอา จับคู่ให้เลยบ่พ่อ
กูไปเลยหนึ่งเจ็ดสองเก้าสามเก้า
หนึ่งเจ็ด สองเก้า สามเก้า
สี่เก้าห้าเก้าเจ็ดหก
สี่เก้า ห้าเก้า เจ็ดหก
ห้าแปดเจ็ดสองเจ็ดสาม
ห้าแปดเจ็ดสอง เจ็ดสาม
เจ็ดเก้าแปดเก้าห้าเจ็ด
เจ็ดเก้า แปดเก้า ห้าเจ็ด เลขวิน
เก้าห้าสองสามศูนย์
เก้าห้าสอง สามศูนย์ ระวัง เก้ากับห้า มือวันจันทร์นี่เลขระวังนี่ขอบอกเลยค่ะท่านผู้ชมค่ะมาดีดีเนาะพ่อเนาะ
ครับ
วันจันทร์เลขระวังมาดี หน่อยนักหน่อยนะที่สิบ่มา มาดีตลอด เอาพ่อเน้นตัวใดพ่อ
สองเก้าสามเก้าสี่เก้า
สองเก้า สามเก้า สี่เก้า
ห้าเก้าห้าแปด
ห้าเก้าห้าแปด
เอาหกคู่ไป
อีกคู่หนึ่ง
คู่หนึ่งก็ห้าเจ็ด
ห้าเจ็ด เอา เอาขออนุญาตทบทวนตัวเลขก่อนนะพ่อเนาะ
ครับ
ตัวเลขแนวทางของพ่อพรหมนะคะสำหรับมือวันจันทร์ จันทร์ที่สิบหก โอ้มือนั้นคือสิคักเนาะพ่อเนาะเทิงลาวเทิงรัฐบาลไทย เดี๋ยวจังสิทบทวนรัฐบาลไทยท่านผู้ชมได้รู้จักนำ เอ่อ หลายท่านหลายท่านที่เข้ามาใหม่ก็สิบ่ทันรู้จักว่าตัวเลขแนวทางของพ่อพรหม รัฐบาลไทยตัวใดเดี๋ยวหลังจากที่ทบทวนตัวเลขแล้วอาจจะเอามาให้มึงนำกันเนาะค่ะเนาะ เอ่อลาวพัฒนาสำหรับมื้อวันจันทร์ หนึ่งเจ็ดสองเก้าสามเก้าสี่เก้าห้าเก้าเจ็ดหกห้าแปดเจ็ดสอง เจ็ดสามเจ็ดเก้าแปดเก้าห้าเจ็ด เลขวิ่นเก้าหาสองสามศูนย์ระวังเก้ากับห้า ตัวระวังนี่ว่ามันเกือบทุกจันทร์นั่นละ ตัวที่พ่อเน้นให้มี สองเก้าสามเก้าสี่เก้า ห้าเก้าห้าแปดห้าเจ็ด ตัวบอ เน้นก็มีสิทธิ์เขาได้คือกันค่ะท่านผู้ชมค่ะ มักชอบจัดเลยคัดกับผ่านบ่เป็นหยัง ตัวเลขแนวทาง ที่พ่อพรหมเฮ็ดให้มานี่ก็คัดพอสมควรแล้วนะคะ ตามสูตรเนาะค่ะเนาะ ท่านผู้ชมมักชอบก็จัดเลยบ่มีปัญหา เอาแต่ตัวที่เน้นก็ได้หรือบ่เอาเน้นก็ถ้ามึงใช้สูตรเต็ม สูตรเต็มสิได้มื้ออื่นยามมื้อแลงเนาะพ่อเนาะ
ครับ
สูตรเต็มได้มื้ออื่นยามมื้อแลง ตอนนี้สิให้มึงเลขกัน รัฐบาลไทย ให้มึงเลขรัฐบาลไทยของพ่อพรหมก่อน เอออยู่ไสล่ะว่าสิให้มึง บ่เห็นบาดนี้ เอานี่ค่ะท่านผู้ชมค่ะนี่คือตัวเลขแนวทางรัฐบาลไทย รัฐบาลไทยของพ่อพรหม ให้ลาวแต่ว่าเอารัฐบาลไทยมาทบทวนให้ท่านผู้ชมได้รู้จักนำเพราะว่าเลขออกมื้อเดียวกัน เดี๋ยวภาษีว่าอยู่ไสเจ๊นางคือบ่เห็นภาษีว่า ตัวเลขแนวทางรัฐบาลไทยของพ่อพรหมบอกว่าวิ่งรูดที่ศูนย์กับสาม ศูนย์กับสามเน้นศูนย์บน สามล่าง ศูนย์บนคือศูนย์สี่สี่ศูนย์ เลขชุดสามตัว แปดศูนย์สี่ อีกตัวหนึ่งแปดสี่สี่แปด ศูนย์สี่สี่ศูนย์แล้วแปดสี่สี่แปดน้ำพร้อมเนาะค่ะเนาะ ส่วนล่างล่างสามเม็ดเดียว ตัวเลขที่พ่อพ่มเน้นให้คือสามเจ็ดเจ็ดสาม เอาล่องมือค่ะท่านผู้ชมค่ะแต่ว่า เอ่อเลขห้าตัวมาสามตัว มือวันจันทร์ กับเข่าเนาะพ่อเนาะโอ้ยโมบแม่นมือวันจันทร์วันที่หนึ่งว่าผิด วันที่หนึ่งกันยากับเข่านะคะศูนย์หก หกศูนย์หก ที่นี่วันที่สิบหกกันยา ศูนย์หนึ่งสี่หกแปด พ่อพุ่มขาดไว้ว่าชนชนศูนย์หลายตัวบ่พอ
หลายครั้ง
อืม เอานี่ท่านผู้ชมขานี่ชนศูนย์หลายตัวก็แสดงว่าศูนย์น่าจะมาพ่อพุ่มก็เลยว่า ความน่าจะเป็นก็คือ แปดศูนย์สี่ ความน่าจะเป็นได้นี่ แปดศูนย์สี่ สิมาหรือบ่มาบ่รู้แต่ว่าคาดการไว้ว่าจังสั่น นะคะ คาดการไว้ว่าจังสั่น ตัวเลขแนวทาง เที่ยวก่อน เที่ยวก่อนก็มานี่เนาะพ่อเนาะ ศูนย์หกตรงๆเลย เที่ยวนี้ เอาท่านผู้ชม ทั้งนี้และทั้งนั้นทั้งนั้นเอาไปวิเคราะห์ช่วยกัน ว่า มันน่าจะมาบ่เขียนไว้เลยค่ะอันนี้เที่ยวก่อนอันนี้เที่ยวนี้ เอาลองมึงลองมึง บ่ลองบ่ฮู้แต่ว่าของพ่อพ่มเลขหลุดเลขวิ่งบ่ค่อยหลุดเนาะพ่อเนาะ สายหลุดสายวิ่งบ่ค่อยหลุด เอาอันนี้คือของฝากจากลาวพัฒนาแล้วว่าเป็นรัฐบาลไทย เพราะว่ามันออกมือเดียวกันก็เลยทบทวนให้ท่านผู้ชมได้รู้จักนำเนาะค่ะเนาะ เอาพ่อมีหยังสิเว้ากับแฟนคลับ เอฟ ซี บ่
กับเล่ามันก็ ออกมาก็บ่ค่อยออกมาหรอก แต่อยู่ในจุดเต็มว่ารถเทียหรอก ผู้จังหนึ่งเพิ่นก็ซื้อแต่ในจุดเต็มเพิ่นออกมาเพิ่นก็บ่ค่อยซื้อหรอก เพราะบ่รถเทียในจุดเต็มได้ทุกเที่ยวนำกันกับน้อยพุ่นละ มันก็ เป็นจังไดบ่ออกมาก็ได้อาจารย์ได้ก็เอา มาว่าคักว่าเนี่ยก็ เพราะเขาคือกันก็มีเขาเป็นว่างั้น ก็อยู่ในชุดเตรียมเนี่ยว่ารถแท็กซี่มันเป็นตะสื่อหรอกว่าผู้นึงก็ว่ามันหลายอยู่ ก็กันน่าจะนึงจับคู่อยู่ในชุดวิ่งคือเก่านั่นน่ะกันผู้ใดว่ามัน หลายโตก็พิจารณาในชุดวิ่งนั่น ถ้าเขางานก็ได้ในชุดวิ่งเขาเขาดีดี เพราะงั้นก็เขาเที่ยวที่แล้วเขาอยู่เล่าก็ได้ แต่ว่าไทยก็ว่ามันคาดคาดเราว่าได้หลายตัวดอกไทยก็ได้ ในเม็ดเดียวสั่นละมีศูนย์สี่ครับ สามเจ็ดสั่นละคือบนกันลางไว้น้ำแต่ว่าบนก็เน้นศูนย์สี่สี่ศูนย์นั่นละวะแปดสี่ศูนย์แปดศูนย์สี่นั่นละ ล่างก็สามเจ็ดเจ็ดสามมันละ ถ้าผู้ใดว่าว่ามักก็เอาไปรูดเอาตัวอื่นก็ได้ถ้าเทียบจับให้มันบ่ถือ ในชุดเต็มมืออื่นก็ไทยก็สิมีพร้อมน้อยสิมีพร้อมแล้วว่าชุดเต็มก็ได้ พอมือเดียวกัน ชุดเต็มนี่เขียวที่แล้วก็เขาบนลางอยู่ไทยก็ได้
เขาทั้งเขาทั้งไทยทั้งลาวเนาะพ่อเนาะ
เอาทั้งไทยทั้งลาวชุดที่แล้วก็เขาบนลางไทยก็ได้ในชุดเต็มก็ได้ เพื่อนก็ที่ได้ชุดเต็มปีก็ที่เขาบนลางคือเก่าแล้วว่า พอมันบ่หลุดออกไทยก็ได้เอียงก็บ่หลุดออกคือในชุดเต็มมันนะ สื่ออันใดก็เขาวัดส่วนสูแนวหรือว่าเล่าว่าไทยว่าน้อยว่าไหน ส่วนสูงแนวสูตรสอบคุณจักรวาลนี่เขาได้เบิด มันเป็นจังไดคือเขาได้หมดถือว่า ขอบจักรวาลกับขอบวิลีเนาะว่าซั่นดอก ก็รู้จักกันว่าซั่นดอก มันเขาส่วนเขาหรอกว่าส่วนหลายก็ได้ส่วนลดก็สิน้อย ไม่ได้ชุดเต็มก็ได้ผู้ที่ของจักมันดีหรอกว่ามัน เขาดีว่าดีก็ได้ชุดเต็มแต่ว่าออกมากอะ มันก็บ่ค่อยออกคนไหนหรอก ถ้าเทียมีโชคมันก็สิได้อยู่ที่ไทยก็ได้ ผมซื้อ ลอตเตอรี่ไปแล้วผมก็ฝันดีดีดอก
อื
ฝัน
ม
ว่าได้เงินเฮียว่าสันเก็บโอตัวไหนก็บ่เบิดเป็น
เอ้า
เมน คือเวินวันเวินวันมาว่าสันผมซื้อลอตเตอรี่
โอ้
มาแล้วลอตเตอรี่ผมก็ซื้อแปดศูนย์สี่แปดสี่ศูนย์นั่นแหละ ผมซื้อมาแล้วก็ฝันดีดอก ถ้าจะนี่ฝันดีก็ว่าถือแต่ว่าถ้าจะนี่ฝันว่าดีก็ถือฝันก็ได้มัน เป็น ว่าหลายฝันหลายวัดวานละ มันฝันยังสั่นจักสิเป็นฝันดีบ่ดีหรอกว่า ฝันยังสั่นมันก็ฝันว่าได้เงินนี่มันสิได้บ่เงินอยู่นี่เด้นี่นะผมว่าก็ได้ ครับคำแนะนำก็มีเท่านั้นแหละ
จ้าพ่อเอาขอขอกราบขอบพระคุณพ่อหลายๆเนาะตัวเลขแนวทาง ก็ขอให้ เฮงๆปังๆเข้าเทิงลาวเทิงไทยเทิงน้อยให้แหน่ ให้พ่อแม่พี่น้องเฮาได้มีโชคมีชัยนำกัน เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะพ่อขาขอบพระคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับ